มิยาโกะฝนฝนเองค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ชนิดทานนั่นเองนะคะ จะช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวฝนจะมาแนะนำเลย นี่ตัวนี้นะคะชื่อว่าเอสตานั่นเองนะคะ หลายคนน่าจะรู้จักนะคะ หรือว่าเคยเห็นกันอยู่แล้วก็เล็งๆที่จะซื้ออยู่นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำกันดูนะคะว่าเอสตาเนี่ยดียังไงแล้วช่วยอะไรบ้าง มีส่วนประกอบของอะไรบ้างนะคะ ตัวเอสตานะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวของคุณนะคะ มีความใสเรียบเนียนแล้วก็อ่อนวัยนั่นเองค่ะ เพราะว่าเอสตานะคะ ส่วนประกอบหลักๆของเขาก็คือ Astaxanthin นั่นเองนะคะ มีคอนเซปต์หรือว่ามีสโลแกนอยู่ 3 อย่างก็คือทำให้ผิวของเรามีความ bling white แล้วก็ bright skin นั่นเอง bling ยังไงนะคะ bling ยังไงก็คือเขามีส่วนประกอบของ Astaxanthin นะคะ ซึ่ง Astaxanthin เนี่ยจะเป็นสารที่มีฤทธิ์นะคะ เป็นการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ดีกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่านะคะ แล้วก็ดีกว่าพวกโคเอนไซม์ Q10 ด้วยนะคะ โคเอนไซม์ Q10 เนี่ยดีกว่า 800 เท่า ดีกว่าสารสกัดจากชาเขียวแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าทานไปแล้วเนี่ยจะทำให้ผิวของคุณนะคะ มีความขาวใสแล้วก็เรียบเนียนด้วย ในส่วนของ white นะคะ ตัวเอสตาเนี่ยเขามีสารตั้งต้นเป็นพรีกลูตาไทโอนนะคะ จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยผลิตกลูตาไทโอนได้ดีขึ้น ได้มากขึ้นก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความขาวออร่าด้วย Bright Skin นะคะ เพราะว่าเขามีส่วนประกอบจากสเต็มเซลล์จากผลเมลอนญี่ปุ่น แล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ ก็จะช่วยลดพวกฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความอ่อนวัยแล้วก็มีประสิทธิภาพในเรื่องของความขาวเรียบเนียนมากขึ้นนั่นเอง ใน1กล่องนะคะ เขาก็จะมาเป็นแบบ ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือเลื่อนเปิดออกมาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 30 เม็ดนะคะ แล้วคือที่ชอบเลยเนี่ยเอสตาทำได้ดีมากๆก็คือในแต่ละเม็ดเนี่ยเขาซีลห่อมาแบบ อย่างดีมากนะคะ บางคนนี่แบบว่าถ้ามาเป็นกระปุกอาจจะแบบปิดกระปุกไม่แน่นนะคะ วิตามินหรืออาหารเสริมเสื่อมบ้าง แต่ว่าตัวนี้คือฉีกซองแล้วก็ทานเอาเลยนะคะ เป็นลักษณะเป็นแบบเม็ดนะคะ วิธีทานเลยก็คือก่อนนอนแค่วันละ1เม็ดเท่านั้นเองนะคะ ติดต่อกัน1เดือนรับรองว่าเห็นผลชัดเจนอย่างแน่นอน ในส่วนของราคานะคะ ข้างกล่องเนี่ยจะเขียนไว้อยู่นะ นี่ราคาตามนี้เลยนะคะ แต่ว่าจะมีบางร้านนะคะที่จัดโปรโมชั่นอยู่ยังไงก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูนะคะ แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเอสตาเนี่ยยังมีสารสกัดหรือว่าส่วนประกอบอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น L-cysteine มีไกลซีน L-glutamine acerola cherry แล้วก็อื่นๆอีกมากมายจะเขียนอยู่ด้านหลังกล่องอยู่นะคะ ก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ